ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี พี ครับช่อง วี พี เราก็จะ หุ้นไทยเช้านะครับในเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็วันสีฟ้านะครับวันศุกร์วันสุดท้ายสัปดาห์แล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูก แชร์ด้วยนะครับทางก็จะมาวางเลขให้ เพื่อความบันเทิง ครับ ขอขอบพระคุณ นะใครที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์กดอะไรก็ได้ส่งมาด้วยกัน นะ จดเอาเลยนะครับสี่ห้าหกนะสี่ ห้าหกนะครับสี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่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  ครับ ห้านะครับ ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้า ห้าห้าสองสองห้านะครับ ถ้าหกมาถ้าหกมาก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์ นะ ครับชุดเราค่อยนำไปใช้ ขอเน้นที่ห้าและการเลขที่ครับ ครับ สองอยู่ด้านท้ายนี่นะ ครับจดครับ ที่ห้าก็ดูที่ห้านะครับ ครับ ไปใช้นะครับ ครับหกครับเลย ฟันที่ห้าฟันตรง ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับจดเอา เอา ครับ จดไปเลยนะครับจดไปเลยนะครับ อ่าจดเอานะครับจดครับตามครับขอบพระคุณมากครับขอ ครับแนวทางวันนี้ ครับสวัสดีครับ